อยู่อย่างไร้ตัวตนหนึ่งปีไม่มีใครจ้าง เปิดบ้านนกสินจัย รับเต็มปากวันไร้งานแสดง บั้นปลายวัยเกษียณเตรียมย้ายอยู่เชียงราย นกสินจัย เปล่งพานิช เป็นอีกหนึ่งนักแสดงมากฝีมือเป็นที่นับหน้าถือตาของนักแสดงรุ่นน้อง และถูกยกให้เป็นแบบอย่างในวงการ และก่อนหน้านี้หายหน้าหายตาจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่ หลังจากที่ห่างหายจากงานเบื้องหน้า ผันตัวไปทำงานเบื้องหลังอย่างเต็มตัว โดยนกสินจัยบอกว่า งานนี้ค่อนข้างคิด เพราะนักแสดงเป็นเด็กใหม่ทั้งหมด แต่จะพยายามทำให้เต็มที่ แม้ตอนนี้ยังไม่ได้ถ่ายทำ แต่น้องนักแสดงก็เตรียมตัวตลอด มีไปเรียนคิวบู๊ เรียนบุคลิก เรียนการใช้เสียง ให้น้องพร้อมที่สุดในการทำงาน คาดว่าจะได้ดูปีหน้า โดยจะได้เปิดกล้องประมาณเดือนมิถุนายนนี้ ซึ่งละครเรื่องดวงใจเทวพรหม นกได้ทำในส่วนของตอนใจพิสุทธิ์ นกสินจัยยังเผยถึงชีวิตช่วงที่ผ่านมาอีกว่า ว่างครบหนึ่งปีพอดี หยุดไปตั้งแต่หนึ่งเมษายนปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไม่มีละครเลยเนื่องจากติดสถานการณ์ครั้งที่สาม ในวันที่หนึ่งเมษายนปีที่แล้ว ก็หยุดเลย ไม่มีงานใหม่ ไม่มีงานแสดง จังหวะสถานการณ์ด้วย จึงคิดว่าดีเหมือนกัน เพราะตนต้องเป็นผู้จัดทำเบื้องหลังอยู่แล้ว เลยคิดว่าจะกลับมาทุ่มเทตรงนี้ก็ได้ ถามว่าติดใจงานผู้จัดไหม ต้องดูก่อนถ้ามีงานแสดงก็ชอบงานแสดงมากกว่าอยู่แล้ว ว่างครบหนึ่งปีไม่มีงานแสดง ไม่มีเลยค่ะ ว่างครบหนึ่งปีเลย ถามว่าไม่รับหรือไม่มี ไม่มี พอดีจบ แล้วสถานการณ์ครั้งที่สามวันที่หนึ่งเมษายนปีที่แล้ว ก็หยุดเลย เลยไม่มีงานใหม่ ไม่มีงานแสดง ไม่มีงานเข้ามาด้วยค่ะ เลยคิดว่าดีเหมือนกัน เพราะเราต้องเป็นผู้จัด เราทำเบื้องหลังอยู่แล้ว เลยว่ากลับมาทุ่มเทตรงนี้ก็ได้ ถามว่าติดใจผู้จัดไหม ดูก่อนค่ะ ถ้ามีงานแสดง เราก็ชอบงานแสดงมากกว่าอยู่แล้ว พี่นกก็อาจจะยากหน่อย เพราะไม่มีสังกัด การติดต่อเรื่องงานเลยยาก ไม่รู้จะเริ่มต้นติดต่ออย่างไร ซึ่งนกไม่มีวิธีการพูดที่ดีพอ บางทีเราแค่พูดว่า ขอดูบทก่อนนะคะ เขากลับว่าเราว่าเราเป็นใคร จะมาขอดูบทก่อน อะไรทำนองนี้ เพราะว่าพี่นกไม่ใช่ดาราดัง ไม่ได้พุ่งทะยานแบบคุณเปิ้ลจารุณีสุขสวัสดิ์ จำได้ว่าพอเครื่องบินจอด คนมารอรับพี่เปิ้ลจารุณีได้ขึ้นช้างรอบเมืองด้วย ซึ่งพี่นกไม่ใช่แบบนั้น ขึ้นขึ้นลงลงตามแบบของเรา